พามาชมงานปรับสภาพผิวเคลือบเซรามิกนะฮะ Audi เอ หก นี่เรา test ให้ลูกค้าดูก่อน นี่รถตอนมา ดูผิว โอ้โห ด่างรอยลึกแลกเกอร์มนมนเงาเงา นี่เดี๋ยวปรับผิวตรงนี้ให้ลูกค้าดูก่อนนะ รอยสะเก็ดหิน รอยลึกรอยเส้นนะฮะ ครับอันนี้เรา test ให้ลูกค้าดูแล้วนะอันนี้ยังไม่ได้ขัดนะยังไม่ปรับผิวยังไม่ได้เคลือบนะ อันนี้ก็ยังไม่ปรับผิวยังไม่เคลือบอันนี้ปรับแล้วก็เคลือบแล้ว ดูความแตกต่าง ดูความใส ดูที่หลอดไฟ อ่าดูความแตกต่าง อันนี้ปรับผิวเคลือบแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย กำลังลุยกันอยู่ ครับเดี๋ยวเรามาปรับตรงนี้ให้ดูนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ปรับนะฮะปรับผิวแล้วก็เคลือบให้ลูกค้าดูสักจุดก่อนนะฮะก่อนทำเราจะเคลือบให้ดูก่อนนะ ตอนนี้ช่างเขาทำงานปรับผิวก่อนนะปรับผิวแล้วก็เคลือบให้ลูกค้าดูสักจุดนะฮะ ผิวที่มานะฮะโอ้โหคันนี้ใช้แบบทรหดมาก เข้ามาในห้องนี้คือเห็นทุกอย่าง ห้องไฟสว่างยิ่งสว่างยิ่งเห็นเราก็จะแก้ไขตรงนี้ให้สวยๆก่อน แล้วก็เวลาลูกค้าเอาไปใช้เจอดงเจอแดดนี่ก็สวยเลยฮะ ครับตอนนี้เราปรับผิวจุดนี้ให้ลูกค้าดูแล้วก็เคลือบให้ลูกค้าดูจุดนี้นะฮะ อ่าดูผิวที่ยังไม่ได้ปรับแล้วก็ยังไม่ได้เคลือบ อ่า
เรารู้สึก
นี่ผิวฮะ ดูเห็นชัดๆเลยนะความแตกต่างปรับผิวแล้วก็เคลือบ ผิวที่มา ผิวที่ทำใหม่ สวยๆใสๆ